สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน ก็มีเพื่อนนะครับมาคอมเมนต์ถามนะครับว่า ครอบครัวฟุตบอลของเราเป็นอย่างไรทำไมถึง มีเรื่องราวขัดแย้งเรื่องนั้นเรื่องนี้กันมาตลอด เดี๋ยวก็เรื่องกรรมการนะครับล่าสุดก็มีเรื่องผู้แฟร์มีเรื่อง ต่างๆนะครับภายในของเรา ที่จริงแล้วคำว่าครอบครัวฟุตบอลเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่า เราอยู่ในวงการฟุตบอลหรือว่าเป็นแฟนบอลหรือว่าเกี่ยวข้องเข้ามาชมเกม จริงๆแล้วนะอุดมคติคำว่าครอบครัวฟุตบอลเนี่ย ที่จริงอ่ะมันไม่ต้องสร้างก็ได้ครับคือคำว่า Football Family เนี่ยมันอยู่ในอา Japan Way นะครับไอ้ที่ผมพูดมาตั้งนานเนี่ย ผมสวัสดีครอบครัวฟุตบอลไทยทุกท่านทุกคลิปเลยนะครับตอนตอนเริ่มต้นเนี่ย ที่จริงแล้วคำว่าครอบครัวฟุตบอลมันมันไม่ใช่ว่าใครเดินเข้ามาก็เป็นครอบครัวฟุตบอลหมดใครมาเกี่ยวข้องก็เป็นครอบครัวฟุตบอลหมดมันไม่ใช่งั้นครับ คือมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับทัศนคตินะ ในความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องฟุตบอลเพราะว่าระบบ Japan Way หรือ วิถีของญี่ปุ่นเนี่ย นะครับเขาตั้งขึ้นมาคล้ายๆเป็นปฏิญญาหรือว่าเป็นธรรมนูญฟุตบอลของเขานั่นแหละหลังจากที่ทีมชาติญี่ปุ่นเขาเข้าไปสู่พื้นที่รอบสุดท้ายของฟุตบอลโลกหรือ World Cup แล้วนะครับ เขาก็หาวิธีการที่จะทำให้ฟุตบอลเขามีมาตรฐานเดียวกันเพื่อที่จะ พยุงทีมเขาให้อยู่ในระดับ top ของของเอเชียนะครับอันดับหนึ่งของเอเชียแล้วก็อยู่ในอันดับ ต้นๆของโลกนะครับตอนนี้ญี่ปุ่นอยู่ในอันดับที่สิบกว่านะของโลกใบนี้ ถือว่าเขาประสบความสำเร็จอย่างมากเลยนะครับระยะเวลาแค่สิบเก้าปียี่สิบปีเนี่ยเขาไปได้ระดับนั้นเลยนะครับ คำว่าครอบครัวฟุตบอลเขาเนี่ยเขาตั้งเป้าไว้สิบล้านคนนะ นะครับภายในปีสองพันห้าสิบนะครับซึ่งตอนนี้สองพันยี่สิบสี่เนี่ย สองพันห้าสิบเนี่ยเขาจะต้องมีครอบครัวฟุตบอลครบสิบล้านคน นะครับ แล้วก็ภายในปีสองพันหกสิบเนี่ยเขาจะต้องชูถ้วยฟุตบอลโลกนี่คือเป้าหมายของเขานะครับของของญี่ปุ่นเขานะ ตอนนี้เขาก้าวเดินไปล้ำหน้ากว่าไทยเราเนี่ย โอ้โหสุดกู่ครับ เราต้องตามเขาหลายก้าวเลยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยทีมชาติญี่ปุ่นสามารถนะครับต่อกรกับทีมอย่างอาร์เจนตินาอย่าง บราซิลต่อกรกับทีมอย่างฝรั่งเศสเยอรมันได้นะครับ เป็นลักษณะที่เขาก้าวไปสู่ระดับโลกอย่างแท้จริงแล้ว ถึงแม้ว่าเราจะมองดูแล้วเนี่ยระบบของทีมชาติญี่ปุ่นนะรูปร่างการเล่นเขาก็คล้ายๆกับเรานี่แหละ มีหลายท่านนะบอกว่าทีมชาติไทยในยุคนี้เนี่ยมีฟอร์มการเล่นคล้ายกับทีมชาติญี่ปุ่นใช่ครับมันเป็นบางแมตช์ครับ บางแมตช์ที่เราองค์ลงอ่ะ ถ้าแมตช์ไหนเราองค์ลงอ่ะเราเล่นเหมือนญี่ปุ่นเลย เพียงแต่ว่าเราอาจจะมีพัฒนาการยังไม่ถึงขนาดทีมของเขา แต่ตอนนี้มันเป็นการเริ่มต้นที่ดีครับที่เราจะ พัฒนาทีมของเราเนี่ยให้สามารถไล่ตามทีมอย่างอาซาอุดิอาระเบียนะครับระดับกลางๆไล่ตามโอมานให้ทันนะ ซึ่งผมคิดว่าเป็นไปได้นะเพราะว่าเราก็เสมอโอมานมาเสมอจีนมาเนี่ยเขาอยู่ในอันดับ top สิบนะฮะประมาณ top สิบของเอเชียเราอยู่อันดับที่สิบหกของเอเชีย อันดับที่สิบหกของเอเชียเนี่ยไม่ไม่ใช่อันดับที่ขี้เหร่เลยนะครับเราคือที่หนึ่งของอาเซียนคืออันดับหนึ่งของอาเซียนเนี่ยที่อยู่ในอันดับกลางของเอเชียแล้วครับตอนนี้ คำว่าครอบครัวฟุตบอลเนี่ย มันต้องมีความเข้าใจนะนะครับสมาคมฟุตบอลของญี่ปุ่นหรือ เจ เอฟ เค เนี่ย เขาทำเรื่องอ่า Japan Way เนี่ยเขาทำเป็นไฟล์อย่างที่ผมเคยพูดนะทำเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ไว้เลยครับ เราสามารถเข้าไปในอ่าเว็บไซต์ของสมาคมฟุตบอลแห่งชาติญี่ปุ่นเนี่ยหรือ เจ เอฟ เค เนี่ยสามารถโหลดไฟล์เหล่านี้มาอ่านได้ครับ มันทำให้ประชาชนก็สามารถมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องฟุตบอลหรืออ่าพีระมิดสองยอดเกี่ยวกับเรื่องความหลากหลายของนักเตะ นะครับหัวใจนะครับของการ ทำฟุตบอลของญี่ปุ่นเนี่ยมีอะไรบ้างเนี่ย เขาเขาทำเป็นเรื่องเป็นราวไว้ให้คนศึกษาได้เลยครับ ดังนั้นเนี่ยคำว่าครอบครัวฟุตบอลเขาคือคนที่เข้าใจมี passion และมีอุดมคติที่ตรง ในการที่จะร่วมมือร่วมใจในการพัฒนาทีมชาติเข้าไปในทิศทางเดียวกันครับ มีความเข้าใจร่วมกันไปในทิศทางเดียวกันนะ และส่วนอะไรที่มันแตกแตกแขนงความคิดออกไปเป็นความคิดแปลกๆเนี่ย มันแทบจะไม่มีเลยครับในสังคมญี่ปุ่นเนี่ย ในวงการฟุตบอลเขา เพราะว่าชาติเขาเนี่ยเขาเอาเขาเอาทางเดียวกันเขาไปด้วยกัน ก็เหมือนเปรียบกับเหมือนบริษัทใหญ่ๆบริษัทหนึ่งอะนะครับเป็นบริษัทญี่ปุ่นเนี่ย คนที่ไม่ได้สนใจฟุตบอลหรือเขาสนใจเบสบอลเขาสนใจว่ายน้ำ เขาก็ไปอยู่ในครอบครัวของกีฬาอย่างอื่นนะ ส่วนสิบล้านคนที่เขาตั้งเป้าไว้เนี่ยที่จะมาเป็น football family หรือครอบครัวฟุตบอลญี่ปุ่นเนี่ย เขาก็จะเดินเข้ามาครับ มาศึกษาเรื่อง Japan Way มาดำเนินการให้มันถูกต้องในแนวทางของฟุตบอลครับ อันนั้นเป็นสิ่งที่เขาไม่ได้คิดว่าเขาเก่งเขาวางทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นอัตราตัวเขาอะ มาเพื่อที่จะเอาความสามารถของเขาที่มี มาร่วมกันนะครับเพื่อสร้างทีมฟุตบอลของของชาติเขาเนี่ย ตามโรดแมปตามวิธีการของสมาคมฟุตบอลของเขานะที่ได้วางไว้ เพราะฉะนั้นเนี่ย สภาพการก็คือการให้ความเคารพสมาคมฟุตบอลของญี่ปุ่นเนี่ย เขามีสูงมากครับในบรรดาแฟนบอลเขาอะ น้อยนักน้อยหนาครับถ้าไม่ถึงเรื่องราวที่คันว่าขัดหูขัดตาเขาจริงหรือมันแย่จริงอ่ะ เขาจะไม่วิพากษ์วิจารณ์สมาคมนะฮะเขาจะไม่วิพากษ์วิจารณ์โค้ช แต่ถ้าโค้ชทำอะไรที่มันหนักหนาสาหัสจนทีมเขาเสียหายหรือสมาคมทำจน ทีมชาติญี่ปุ่นออกนอกแนวทางของ Japan Way หรือทำอะไรที่มันรู้สึก ขัดหูขัดตานะครับมากๆอ่ะ มันถึงจะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์มาจากแฟนบอล หรือในระดับวิพากษ์วิจารณ์ของแฟนบอลหรือครอบครัวฟุตบอลญี่ปุ่นจะอยู่ในระดับที่อาจจะคอมเมนต์ นะครับไม่ประทับใจหรือต่อว่านักเตะที่เล่นไม่มีสปิริต นะครับประมาณนั้นครับที่เขาเป็นกันเนี่ยนั่นแหละเขาเรียกว่าครอบครัวฟุตบอล ทีนี้เราหันมามองบ้านเราทีเนี้ยครอบครัวฟุตบอลของไทยเราเนี่ย นะครับ เราเนี่ยผมบอกแล้วครับว่าเราเหมือนอ่าฝูงม้าม้าป่านะครับม้าพยศอยู่ คือยังไม่มีระเบียบวินัยแต่มีฝีเท้าที่ดีมาก มีกำลังที่ดีมากครับแต่ละคนแต่ละคนเขาเรียกว่ามี อภรสวรรค์นะมีความสามารถกันหลากหลายมากครับในประเทศไทยเนี่ย ซึ่งใน Japan Way เขาก็นับถือความหลากหลายนะ เขาพยายามที่จะเอานักเตะนะฮะที่มาจากเกาะนั้นเกาะนี้นะในแต่ละพื้นที่ที่มีจุดเด่นต่างกัน มี passion แนวความคิดต่างกันเนี่ยเข้ามาเป็นประโยชน์ให้มากที่สุดกับวงการฟุตบอลของเขาในแนวทาง Japan Way เนี่ย นี่เขาเรียกว่าความหลากหลายครับ ที่ Japan Way มันมีหลักข้อหนึ่งเลยนะครับในระบบ Japan Way คือ ความหลากหลายนี้เป็นประโยชน์กับทีมชาติเป็นประโยชน์ต่อวงการฟุตบอล ดังนั้นน่ะในกฎข้อหนึ่งในการฝึกเยาวชนของเขาเนี่ย เขาจึงระบุไว้ว่าให้เด็กหรือเยาวชนเขาแสดงออกอย่างเต็มที่ครับ ในเวลาที่เล่นฟุตบอลหรือว่าเวลาอยู่ใน academy เนี่ยให้ใช้ความสามารถอย่างเต็มที่และโค้ช ผู้ฝึกสอนต่างๆเนี่ยจะต้องไม่บูลลี่เด็ก นะครับจะต้องให้โอกาสเด็กแสดงความสามารถแล้วก็ส่งเสริมจุดความสามารถของเด็กให้เต็มที่ด้วยเพราะว่าในแต่ละถิ่นแต่ละที่เนี่ย ลงมาจากดอยเนี่ยอาจจะมีความแข็งแกร่งทางด้านความอึดความทนนะ วิ่งไม่ไม่หมดนะครับเขาอาจจะมีความสามารถในการละเล่นบริเวณที่เขาอยู่เขา เล่นอะไรบางอย่างทำให้กล้ามเนื้อ บริเวณขาเขาเนี่ย อาจจะมีความคล่องตัวหรือรวดเร็วกว่าเด็กบริเวณอื่นเนี่ยก็ค่อยๆใช้ความสามารถไป อันนั้นครับเป็นเรียกว่าการการยอมรับความหลากหลาย อ่าตรงนั้นเองครับแต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นเกี่ยวกับเทคนิคฟุตบอลหรือว่าวิธีคิดอะไรก็ตามแต่ในวงการฟุตบอลของญี่ปุ่นเนี่ย มันจะต้องอยู่ภายใต้ธรรมนูญฟุตบอลหรือภายใต้ระบบของสมาคมฟุตบอลครับ คือระบบองค์กรเขาเนี่ยจะเป็นระบบที่ค่อนข้างที่จะ ได้รับการเคารพ นะครับในการปฏิบัติทุกฝ่ายทุกส่วนจะไม่มีม้าพยศหรือม้าป่าครับ ทุกคนเนี่ยจะไปตามระเบียบแบบแผนเป็นเป็นแนวทางเดียวกันหรือเป็นเอกภาพ ส่วนเกี่ยวกับว่านายกคนนั้นสมาคมฟุตบอลหรือคณะกรรมการชุดนั้นชุดนี้ที่เข้ามาเนี่ย อันนั้นไม่ใช่ครับอันนั้นเป็นแค่ตัวบุคคลตามวาระ อาจจะมีการวิพากษ์วิจารณ์นายกสมาคมวิพากษ์วิจารณ์คณะกรรมการสมาคมจากแฟนบอลได้ แต่มันไม่เกี่ยวกับสมาคมนะสมาคมก็คือองค์กรที่ที่เขาให้ความเคารพและเชื่อถือและเดินตามแนวทางของ Japan Way ส่วนตัวบุคคลที่เข้ามาบริหารอาจจะมีข้อผิดพลาดนะครับแฟนบอลอาจจะไม่ชอบ แต่คำว่าไม่ชอบของเขาเนี่ย เขาเขาไม่เลยเถิดถึงขั้นเกี่ยวกับกฎระเบียบหรือว่าแนวทางของ Japan Way เขาจะต้องรักษาไว้ตลอด นี่คืออุดมคติของครอบครัวฟุตบอลของญี่ปุ่นครับที่เขามุ่งหวังสิบล้านคนภายในปีสองพันห้าสิบ นะครับ แต่ผมเชื่อนะแฟนบอลไทยเรามันมีเยอะกว่านั้นนะ เยอะกว่าสิบล้านคนแน่นอนครับเพียงแต่ว่านะ วิธีการคิดของเราเนี่ย ถามสิบคนถามร้อยคนเนี่ยจะมีตอบตรงกันนี่น้อยมาก ถามสิบคนก็ไปคนละทางครับบางคนก็ชอบบอลแบบนี้บางคนก็ชอบสไตล์นี้บางคนก็ชอบนักเตะคนนั้นคนนี้ครับแต่ชอบบอลน่ะ ถามว่าชอบฟุตบอลไม่ชอบ รักทีมชาติไทยไม่รักอยากให้ทีมไทยไปบอลโลกไหมอยากให้ไป แต่ผมชอบแบบนี้ถามสิบคนก็ไม่เหมือนกันครับ ต่างคนต่างชอบต่างคนต่างไปต่างคนเป็นสมาคมฟุตบอลอยู่ในหัวใจของแต่ละคนเนี่ยมีสมาคมคนละสมาคมครับ มีแนวทางคนละแนวทางมีโรดแมพคนละโรดแมพมีวิธีการคนละอย่าง เป็นอย่างนั้นครับ นี่เองครับเป็นสิ่งที่เรามองเห็นในในวงการฟุตบอลไทยเพราะฉะนั้นนะครับถามเพื่อนว่า ทำไมเราจะมีข้อขัดแย้งกันภายในครอบครัวฟุตบอลคือจริงๆมันถ้ามันจะเป็นครอบครัวฟุตบอลจริงแล้วเนี่ย ต้องมีความเข้าใจตรงกันความเข้าใจจะเกิดขึ้นตรงไหนรู้ไหมครับ ตอนนี้ความเข้าใจมันเริ่มเกิดขึ้นเพราะเราไม่สามารถจะประกาศออกมาได้ว่าเป็นเนี่ยธรรมนูญฟุตบอลไทยนะ มีเพื่อนหลายคนอยากว่าทำไมไม่ทำธรรมนูญฟุตบอลไทยขึ้นมาเหมือน Japan Way บ้านเรามันทำยากครับ เพราะว่ามันจะมีการขัดแย้งเสมอ ไม่มีมติที่เป็นเอกฉันท์นะที่ที่ที่ยอมรับพร้อมกันได้ง่ายๆที่บ้านเราเนี่ย คือเราจะพูดหลักการอะไรมาเป็นเป็นบางสิ่งบางอย่างมันจะมีข้อโต้แย้ง มันมีข้อโต้แย้งที่ไม่สามารถที่จะสรุปนะครับเป็นฉันทามติได้ดังนั้นมันก็ยากที่เราจะสามารถนะฮะทำเป็นธรรมนูญฟุตบอลโดยละเอียดเหมือน Japan Way ได้ เพียงแต่ว่าระเบียบการในการตั้งเป้าหมายโรดแมปของสมาคมมันมีครับแต่มันกว้างเหลือเกิน มันกว้างเหลือเกินวางแผนไว้ระยะเวลาห้าปีสิบปีจะทำอะไรบ้างแต่รายละเอียดเนี่ยมันปรับเปลี่ยนไปโดยผมดูแล้วมันไม่ค่อยมีทิศทางหรอก นะครับถึงจะมีก็อยู่ใน paper ของประธานเทคนิคหรือแต่ละฝ่ายแต่ละฝ่ายนะฮะที่เรายังไม่หยิบยกออกมาให้มันเป็น ชัดเจนเปิดเผยกับสาธารณชน แต่ที่ที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาเปิดเผยทุกขั้นตอนครับ ไม่มีอะไรปิดบังครอบครัวฟุตบอลแฟนบอลทั้งนั้นฮะคือเป็น เป็นเป็น paper หรือเป็นแผนงานหรือเป็นรายละเอียดอะไรต่างๆที่เขาสามารถเปิดเผยให้ประชาชนทั่วไปที่เป็นครอบครัวฟุตบอลสิบล้านคนเขารู้ได้ ตรงนั้นก็ถือว่าเป็นธรรมนูญร่วมกัน นะครับแต่ของไทยเราเนี่ย ที่ผ่านมานะครับมันมีสิ่งที่น่ายินดีนะครับเพื่อนๆคือที่ผมได้มาพูดเกี่ยวกับเรื่อง Japan Way ครอบครัวฟุตบอลตลอดเนี่ย เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าผลงานของอิชิไงครับ ผลงานของมาดามแป้งผลงานของสมาคม ซึ่งมันเกิดขึ้นทำให้มัน อ่ามันเหมือนมันเหมือนเรามานั่งคุยกันขนาดไหนก็ช่างต่อให้บุคคลที่เคยศึกษาแนวทาง Japan Way มาเข้าใจแล้วเข้าใจมากกว่าผมก็ก็เยอะครับ ให้เข้ามานั่งคุยกับท่านตรงนี้เนี่ยว่าเอ๊ะทำไมญี่ปุ่นก็ไปถึงระดับโลกได้เขาไปถึงระดับ อันดับหนึ่งของเอเชียได้เป็น King of Asia เนี่ยเขาใช้แนวทาง Japan Way อย่างไรแล้วมันเป็นอย่างไรเนี่ย ให้ให้มานั่งสัมมนากันเป็นวันๆเนี่ยก็ไม่ get ครับ แต่ การกระทำเนี่ย มันดีกว่าร้อยคำพูดหมื่นคำพูดครับ การกระทำของอิชิที่นำทีมชาติไทยเนี่ยขึ้นมาอันดับ top ร้อย ขึ้นมา สิบสาม สิบสี่ อันดับเนี่ยภายในเวลาหนึ่งเดือนให้เราเห็นเนี่ย มันมากกว่าคำอธิบาย และถ้ามีคำอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับระบบ Japan Way ว่ามันคืออะไรมันจะยิ่งสมบูรณ์แบบมากขึ้น มันคือทัศนคติและแนวความคิดวิธีคิดครับ และสิ่งเหล่านั้นแหละมันคือครอบครัวฟุตบอลอย่างแท้จริง สิ่งที่มาดามแป้งอำนวยความสะดวกให้กับสมานักเตะอำนวยความสะดวกให้กับโค้ช เดินตามแผนงานที่หนักแน่นในการสร้างสรรค์ทีมชาติไทยให้สามารถก้าวไปสู่ระดับเอเชียหรือระดับโลกเป็นอันดับแรกเนี่ย นั่นแหละครับ Japan Way ที่มันเกิดผล โดยโดยวิธีการนี้มันมันถูกนำมาใช้โดยโค้ชมาซาดะอิชิ ซึ่งเราจะเห็นนะครับว่า โค้ชอิชิไม่ได้ใช้ ไม่ได้ใช้เน้นทางด้านตัวซูเปอร์สตาร์นักเตะที่มีฝีมือลักษณะที่เราคุ้นชิน แต่โค้ชอิชิเนี่ย ใช้นะครับทัศนคติของนักฟุตบอล ใช้สปีดบอลเทคนิคในการเล่นและระเบียบวินัย วิธีการคิดองค์รวมทั้งหมดเนี่ย นำพาทีมชาติไทยชุดนี้เนี่ยก้าวเดินมาสู่ระดับอันดับที่ สิบหก ของเอเชีย และอันดับหนึ่งของอาเซียนได้สำเร็จ ภายในระยะเวลาแค่ หก เดือน ที่จริงแล้วเดือนหนึ่งก็สำเร็จแล้วครับ ตั้งแต่เอเชียนคัพมา เขาใช้ระบบนี้อย่างมีประสิทธิภาพ เพราะอะไรฮะเพราะว่าการอำนวยความสะดวกของมาดามแป้งหรือนายกสมาคมและสมาคมฟุตบอลประเทศไทยเนี่ย ได้จับมือร่วมใจกันอำนวยความสะดวกให้กับทีมชาติไทยชุดนี้ ทำให้ทีมชาติไทยชุดนี้ประสบความสำเร็จนะครับทางด้านผลงานขึ้นมาอย่างชัดเจน โดยแนวทางของ Japan Way คืออุดมคติเนี่ย ดังนั้นนะครับคำว่าครอบครัวฟุตบอลของเราเนี่ย มันไม่ใช่ว่าเดินมารักทีมชาติไทยช้างศึกอย่างเดียวนะ เราต้องมีความเข้าใจด้วยว่าเอ๊ะคำว่าครอบครัวฟุตบอลเราในระบบ Japan Way เนี่ยมันคืออะไรอ่ะ คือเราต้องคิดถูกต้องครับ คือมันไม่มีอะไรมากผมพูดมาหลายคลิปแล้วครับหนึ่งมองมองฟุตบอลอย่างดูฟุตบอลอย่างมีความสุข เข้าใจนะครับ เข้าใจในกีฬาประเภทนี้ และเข้าใจในแนวทาง นะครับ เป้าหมายของทีมชาติ มองทีมชาตินะครับ ไม่ไม่ได้มองตัวบุคคล และรู้หน้าที่ตัวเองนะครับ ว่าเราเป็นเป็นกองเชียร์เราทำหน้าที่อะไร แล้วก็หน้าที่ของโค้ชที่ก็ต้องทำตามหน้าที่โค้ช หน้าที่ของสมาคมท่านก็ทำตามหน้าที่ของท่าน ต่างคนต่างทำหน้าที่ภายในกรอบวิธีการและเป้าหมายเดียวกัน อย่างมีระเบียบวินัยอย่างมีสตินะครับ อะไรที่มันไม่ใช่น้ำใจนักกีฬาอะไรที่มันนอกลู่นอกทางเนี่ยจะไม่ทำครับ และเป้าหมายอันดับหนึ่งที่เราควรจะคิดเสมอก็คือทีมชาติ นะครับ ที่อยู่ยอดพีระมิดทางด้านฝั่งขวาเนี่ย นั่นนั่นนั่นคือจุดที่ทุกคนเนี่ยร่วมใจกันนะ นะครับ เป็นมดงานเป็นผึ้งงานนะครับ ช่วยกันสร้างรัง นะครับ ให้มันสามารถบรรลุจุดประสงค์ให้ได้ ตรงนั้นต่างหากครับที่เขาเรียกว่าครอบครัวฟุตบอล นะครับ ไม่ใช่เราเดินเข้ามามาวิพากษ์วิจารณ์นะครับ เกี่ยวกับตัวผู้เล่น มา วางแผนการเล่นหรืออะไรก็ตามแต่อันนั้นไม่ใช่ครับ อันนั้นมันเป็นคนชมไม่เฉยคนชมฟุตบอลนะฮะ คือคือคือชอบดูฟุตบอลนะพูดง่ายๆเถอะ ยังไม่ถึงขั้นว่าท่านจะเป็นครอบครัวฟุตบอลได้ แต่ครอบครัวฟุตบอลต้องมีทัศนคติที่ดีต่อฟุตบอลครับ มีทัศนคติบวกต่อทีมชาติ ต่อสมาคมและต่อองค์คาพยพของฟุตบอลไทย ไม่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 เห็นบุคคลที่อยู่ในวงการเนี่ยเป็นเป็นศัตรูนะ มีแต่พี่แต่น้องกันนะนี่เขาถึงเรียกว่าครอบครัวครับเขาใช้คำว่า family คำว่า Family ทุกคนเนี่ยเป็นพี่น้องกันครับ เป็นเป็นเป็นบ้านเดียวกันนะพูดง่ายๆ อะไรที่มันขัดแย้งให้อภัยกันได้ก็ต้องให้อภัยกันก้าวเดินไปร่วมกันด้วยข้อตกลง ข้อตกลงเดียวกันระเบียบบ้านเดียวกันครับ เขาถึงเรียกว่า Family ได้ แต่ถ้าเขาว่า Family เนี่ยยังขัดแย้งกันอยู่นะยังบูลลี่นักเตะตัวเองยังบูลลี่ทีมชาติตัวเองกันอยู่ นะครับยังต่อว่ากันอยู่เนี่ย มันก็ไม่ใช่ครอบครัวสิครับ เหมือนท่านพูดถูกต้องเลยทำไมครอบครัวฟุตบอลที่ช่องพระคินพูดทำไมยังขัดแย้งกันอยู่ ก็มันยังไม่ใช่ไงครับ แล้วทำไมมันจะใช่ล่ะครับ มันจะใช่ก็ต่อเมื่อเรามีจิตใจที่ ยกขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะ ยอมรับเสียสละและให้อภัยครับตรงจุดนั้นเราจะเป็นได้เนี่ย ถ้าเราอยากจะก้าวไปสู่ระดับเอเชียหรือระดับโลกเราต้องเราต้องเป็นครอบครัวฟุตบอลอย่างแท้จริงให้ได้หรือฟุตบอล family อย่างเข้าใจให้ได้ ซึ่งผมเองจะพยายามทำหน้าที่ให้ดีที่สุดครับในการประชาสัมพันธ์เรื่องนี้ แม้ว่านะครับจะเป็นโค้ชคนใดก็ตามแต่ ต่อไปจะไม่ใช่โค้ชอิชิต่อไปจะไม่ใช่สมาคมในยุคมาดามแป้งอะไรก็ตามแต่ นะครับเส้นทางนี้มันต้องดำรงอยู่ต่อไปนะครับโค้ชผ่านมาเดี๋ยวก็ผ่านไป นะครับสมาคมผ่านมาตามวาระเดี๋ยวก็ผ่านไปนักเตะผ่านมาเดี๋ยวก็ผ่านไปครับ แต่ว่าองคาพยพของฟุตบอลไทยและทีมชาติไทยก็ยังคงอยู่ นี่คือทัศนคติที่เราควรจะระลึกถึงว่า มันเป็นแบบนั้นครับถ้าเรารักทีมชาติไทย เราก็ต้องมองให้เห็นภาพเหล่านี้และภาพอื่นอย่ามารบกวนไม่ได้เลย ภาพเกี่ยวกับรายละเอียดนะถ้าอะไรที่มันจะทำให้ครอบครัวเราวุ่นวายนะ อะไรมันจะเกิด ปมปัญหาทำให้มันขัดแย้งได้ทะเลาะเบาะแว้งกันเราต้องลดลงให้หมดครับ ก้าวเดินไปอย่างมั่นคงอย่างมีเอกภาพ นี่แหละครับเขาถึงเรียกว่าครอบครัวฟุตบอลคลิปนี้ผมมาย้ำเรื่องฟุตบอล family อีกครั้งหนึ่งนะฮะเพราะว่าผมต้องย้ำเรื่อยๆเลยนะต้องกราบขออภัยด้วย นะครับว่าครอบครัวฟุตบอลคืออะไร ฟุตบอล family ในระบบ Japan Way คืออะไรเนี่ย ตรงนี้เป็นหัวใจมันเลยนะครับถ้ามีความเข้าใจตรงจุดนี้แล้วทุกอย่างมันจะดีขึ้นเอง เพราะว่าเมื่อทัศนคติตรงแล้วเนี่ยรายละเอียดปลีกย่อยต่างๆมันจะไปถูกต้องนะครับแต่ถ้าเกิดว่าทัศนคติไม่ถูกไม่ตรงเนี่ย ไปยังไงมันก็ทะเลาะกันครับไปยังไงมันก็เป๋ไปยังไงมันก็คนละทิศคนละทางครับ ถามหาทีมชาติไทยในหัวใจแต่ละคนแต่ละคนไม่เหมือนกันสักคนนะ ตรงนี้เองครับมีเพื่อนหลายๆคนบอกว่าทำไมเราไม่ทำธรรมนูญฟุตบอลไทย มันก็ต้องมามัน ที่จริงควรจะทำแหละครับ แต่มันมาติดตรงคำขัดแย้งนี่แหละ คือเราไม่ยอมกันนะ ต่างคนต่างคนต่างคิดนะฮะ ก็ใช่ว่าความคิดใครจะถูกจะผิดนะแต่มันคิดคนละอย่างนะมนุษย์เราเนี่ยคนเราเนี่ยมีความคิดคนละอย่างเนี่ยถูกต้องครับมันเป็นความหลากหลาย แต่ทีนี้วิธีการทุกวันนี้คืออะไร ก็คือสมาคมฟุตบอลไม่ทำธรรมนูญฟุตบอลครับ แต่ทำผลงานให้ดู แต่มันก็เป็นไม่รู้ว่าเป็นกรรมอะไรไม่รู้ฮะทำผลงานขึ้นมาระดับ top เก้าสิบเก้าของโลกแล้วเนี่ย ภายในระยะเวลาแค่เดือนแค่เดือนเดียวไม่กี่เดือนเนี่ย ขึ้นมาที่หนึ่งของอาเซียนขึ้นมาระดับสิบหกของเอเชียแล้วเนี่ย แฟนบอลอีกเพื่อนเราอีกมากมายก็ยังมองไม่เห็นกันอีกครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นกรรมอะไรไม่รู้นะ คือทำให้ดูแล้วก็ยังไม่เข้าใจ เนี่ยขนาดมีผลงานขนาดนี้ยังไม่เข้าใจ แล้วภาษาอะไรครับที่เราจะมานั่งโต๊ะมาคุยกันทำธรรมนูญฟุตบอลเมื่อไหร่ก็ตามแต่นะครับ ที่ที่เพื่อนๆเราเนี่ย นะครับ ยังไม่เอาจุดที่ว่าเรารักกันเนี่ยละความขัดแย้งยอมให้กันเชื่อใจกันนะครับ ว่าต่างคนต่างจริงใจเนี่ยเป็นพี่เป็นน้องกันครับ เราเป็นคนไทยด้วยกัน เราเป็นพี่เป็นน้องกันจับมือประสานร่วมแรง รักใคร่กัน ไม่บูลลี่กัน ไม่กลั่นแกล้งกัน ไม่ต่อว่ากันนะครับ มีอะไรก็อย่าว่ากันสังเกตดูฮะ อ่าผม ผมจะไม่ไม่ชอบให้มีดราม่าหรือผมไม่ชอบให้ให้มีการต่อว่าใคร เพราะว่าเราคือพี่น้องกันทั้งหมดเลย ตรงนั้นถ้าเราทำจิตทำใจได้ตรงนั้นเนี่ย เราจะสามารถคุยกันได้ทุกเรื่องและนั่นแหละครับ เขาเรียกว่าครอบครัวหรือ football family และทีนี้เนี่ยสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือธรรมนูญฟุตบอลหรือแนวทางเดียวกันเหมือนกับ Japan Way เนี่ย มันจะเกิดขึ้นตามมาหลังจากที่เรารักกันแล้วนะครับ เราเป็นเอกภาพกันแล้ว มันจะเกิดขึ้นได้ครับ แต่ตอนนี้เนี่ย ไม่มีใครกล้าที่จะยกขึ้นมาทำเพราะว่ามันจะมีความขัดแย้งอยู่ตลอดเวลา บ้านเมืองเรามีความขัดแย้งมาหลายสิบปีแล้วครับ แก้ไม่จบเลยไม่รู้เป็นอะไรก็คนไทยเนี่ย มันจะเป็นคำสาปหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะว่าบ้านเมืองเราทำไมเป็นแบบนี้ฮะ นิยมความขัดแย้งและความรุนแรงเนี่ย ต่างคนต่างไม่ลงรอยกันครับ แต่แต่เวลาวิธีคิดเนี่ย เราสมานสามัคคีกันไม่ได้เลย แล้วทีนี้ขนาดผลงานเราขึ้นมาขนาดนี้อย่างชัดเจนนะ ชาวต่างชาติเขายังชื่นชมยินดีเนี่ย แต่เรากลับไม่เห็นยังขัดแย้งกันอยู่เนี่ย ตรงนี้แหละครับ มันถึงเป็นครอบครัวฟุตบอลยังไม่ได้ ดังนั้นนะครับ ผมขอทำหน้าที่ในการประชาสัมพันธ์เรื่อง football family และแนวทางที่ถูกต้องในการสร้างทีมนะ เพื่อจะไปสู่ถึงระดับเอเชียระดับโลก ซึ่งมันเป็นต้องเป็นเป้าหมายของเรา นะครับ ผมไม่ได้มีความรู้ทางด้านเทคนิคฟุตบอล หรือผมไม่ได้ อ่าเป็นกูรูหรืออะไรทั้งสิ้นครับ แต่ผมเข้าใจเข้าใจในฐานะมนุษย์คนหนึ่งที่เป็นคนไทยเนี่ยครับว่าความรักความสามัคคีคืออะไร และครอบครัวฟุตบอลหรือ football family มันจำเป็นจริงๆกับระบบ ที่เรากำลังจะก้าวเดินต่อไปข้างหน้า เพื่อจะให้ทันทีมชาติญี่ปุ่น ทีมชาติเกาหลี หรือฟุตบอลในเอเชียของเราที่เขาประสบความสำเร็จเนี่ย เราจะต้องก้าวตามเขาให้ทันครับ อันนี้เป็นจุดมุ่งหมายที่ถ้าเกิดเรารักฟุตบอลไทย เราต้องมีจุดมุ่งหมายเดียวกันครับ เพราะว่าเราคือพี่น้องกันเราคือครอบครัวฟุตบอลหรือ football family ของประเทศไทยนี่แหละครับ นี่แหละครับคือจุดมุ่งหมายที่สำคัญที่สุด หัวใจที่สำคัญที่สุดที่มันจะแก้ปัญหาได้ทุกเรื่องครับในวงการฟุตบอลไทย